สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีเมนูบ้านๆมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือต้มไก่บ้านใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ เราจะมีวิธีการต้มแบบบ้านๆจริงๆนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะใช้ฟืนนะคะ ในการต้มนะคะ เราจะไม่ใช้แก๊สนะคะ เรามีวัตถุดิบเยอะแยะนะคะ มีฟืนเต็มเลยนะคะ เราก็จะต้มนะคะ ใบมะขามอ่อนเราก็จะมีอยู่ข้างๆบ้านเรานี่เองนะคะ เราก็ไปจัดการมาเลยนะคะ นี่ไงคะ หน้าตาเป็นยังไงคะ น่ารับประทานไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศต้มกันสดๆ ต้มกันให้เห็นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไก่ของเราเป็นยังไงแล้วนะคะ ไปไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ เปิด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  เปิดเลยค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยนะคะ ต้มโดยใช้ฟืนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มกันนะคะทุกคน เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเอา เอ่อ หัวหอมกระเทียมนะคะ มะเขือเทศนะคะ เอาไปเผา เผาในเตานี่แหละทุกคน เผาในเตาที่เราต้มไก่นี่แหละนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหัวหอมนะคะทุกคน หัวหอมนะคะ เมื่อเราได้หัวหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ที่เราเผาแล้วนะคะ เราก็จะมาโขลก โขลกโขลกตำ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 รวมกันนะคะ นะคะ อันที่เป็นดำๆนะคะ แล้วก็แกะออกก่อนนะคะ เมื่อเราแกะทุกอย่างครบเรียบร้อย แล้วก็เอามาโขลกรวมกันนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้ตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็คงจะนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ